เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ
สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่ทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูโด่ง Coin นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับครูโด่งนอกจากจะมีการมาพูดคุยเกี่ยวกับ เรื่องของธนบัตรแล้วนะครับ มีเหรียญกษาปณ์มีธนบัตรครูโด่งก็จะมาประกาศรับซื้อด้วย พร้อมกับนำธนบัตรที่ครูโด่งเพิ่งได้มาใหม่ สองฉบับนะครับนำมาให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ชม อย่างหนึ่งก็จะเป็นการตอกย้ำนะครับ ใช้ใช้คำว่าย้ำเตือนสิว่าครูโด่งประกาศจริงก็รับซื้อจริงนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกเพราะเรานอกจากเราเป็นนักสะสมนะครับชอบในการสะสมนะครับหลายๆครั้ง ก็นอกจากจะมีธนบัตรแล้วก็มีเหรียญกษาปณ์หลายครั้งก็มีทั้งสแตมป์ด้วยหรือว่าโปสการ์ดด้วยเดี๋ยววันหน้าจะนำโปสการ์ดมาให้ดูนะครับซึ่งทั้งหมดก็สั่งมา จากไปรษณีย์ ก็ได้มานะครับมีสแตมป์ด้วยมีอะไรด้วย วันนี้จะนำธนบัตรที่ครูโด่งเพิ่งได้มาใหม่ นำมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ชมกันนะครับว่าธนบัตรแบบนี้มีอยู่จริงนะครับเกิดความผิดพลาดจริงแล้วก็หลุดลอดออกมาจริงนะครับธนบัตรที่ครูโด่งจะมาพูดถึงก็จะเป็นธนบัตร ที่ของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับแต่ว่าจะเป็นรัชกาลที่แปด ธนบัตรชนิดนี้นะครับช่วงที่ครูโด่ง ประกาศรับซื้อโดนคอมเมนต์อีกเช่นเดียวกันไม่ซื้อจริงบ้างไม่มีจริงบ้างอะไรบ้างแต่วันนี้ก็จะนำมาให้ชมนะครับเป็นเรื่องปกตินะครับในการรีวิวแต่ละอย่างก็บางครั้งก็จะมีคนเข้ามาชมถ้าเกิดใครมีก็ เออเฮ้ยมีเว้ยแบบนี้มีเว้ยแสดงครูโด่งมันรู้จริงแต่ถ้าคนไม่มีก็เฮ้ยมันไม่มีอยู่จริงหรอกเราไม่สามารถที่จะไป กำหนดความคิดหรือว่าบางครั้งไปกำหนดกฎเกณฑ์ใครเขาได้ สำหรับธนบัตร ด้านหลังรัชกาลที่แปด ครูโด่งประกาศรับซื้อไปนะครับเดี๋ยวมาดูฉบับแรกกันก่อน นี่นี่คือฉบับปกตินะครับฉบับแรกเป็นแบบนี้ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับด้านล่าง จะติดขอบนะครับด้านบนจะมีความห่าง ถ้าเปรียบเทียบกันนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านหลังก็ได้ดูด้านหลังเห็นไหมนี่ครับอันนี้ธนบัตรปกตินะครับแล้วดูธนบัตรที่ผิดปกติเห็นไหมครับนี่ ด้านบนจะมีความกว้างนะครับแล้วก็ด้านล่างก็จะแคบ นี่เป็นธนบัตรใบแรกฉบับแรกที่ครูโด่งได้มานะครับที่เป็น error แบบนี้นะครับ เดี๋ยวมาดู อีกหนึ่งฉบับมาดูนะครับ อีกหนึ่งฉบับที่ครูโด่งก็เพิ่งได้มา เดี๋ยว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  นี่นี่เพิ่งได้มานะครับ นี่แวบ พัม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 เห็นไหมเอ่ยนี่ ดูด้าน เห็นไหมครับ ด้านบนนี่ติดขอบเลยนะครับ ด้านบนติดขอบแล้วก็ด้านล่างจะห่าง เห็นไหมครับ อย่างนี้อย่างชัดเลยเห็นไหม อย่างชัดเลย เห็นไหมครับ นี่ครับ นี่คือสองฉบับที่ครูโด่งเพิ่งได้มาใหม่นะครับ ที่ครูโด่งเพิ่งได้มาใหม่ลองลองดูความผิดปกติ โดยเฉพาะธนบัตรฉบับนี้นะครับ พอมีการตัดขอบด้านล่างออกก็จะเห็นนะครับ ด้านบนเนี่ยเห็นไหมจะมีรอยหมึก ซึ่งเป็นขั้นของการตัดอยู่นะครับ นี่ ในกระบวนการผลิตนะครับ แบบนี้เขาเรียกว่าคล้ายๆกับก่อนที่จะมีการมีดตัดลงไปนะครับเขาจะเรียกว่าคัตเตอร์นะครับ ตัว upper แล้วก็ lower ก่อนที่จะตัดมันจะมีตัว stopper ในการกดเพื่อไม่ให้กระดาษขยับนะครับ เพื่อไม่ให้กระดาษขยับ ตัวนี้น่าจะเกิดจาก ตัว stopper ตัดจับกระดาษไม่แน่นนะครับ ก็เลยทำให้ตัวนี้หลุด หรือไม่ก็ต้องเป็นพวก side guide นะครับ นี่วันนี้ก็เลยนำมาให้ดู อธิบายในเชิงของคนที่อยู่ในงานการดีไซน์แม่พิมพ์นะครับ อันนี้ปกติเห็นไหมอันนี้แต่ว่าวันนี้นำมาให้ชมนะครับว่าธนบัตรที่เรารับประกาศรับเราก็รับนะครับ นี่เห็นชัดเลยนี่มีเห็นไหมมีเส้น ตรงนี้จะห่าง ตรงนี้จะติดนะครับ ตรงนี้จะห่าง ส่วนตรงนี้จะนะแล้วธนบัตรนี่มีลายน้ำนะครับ เดี๋ยวจะว่าไอ้ครูโด่งซื้อธนบัตรอะไรมา วันนี้ก็เลยนำมาให้ชมนะครับ เห็นไหม ครับวันนี้มีสั้นๆแต่เพียงเท่านี้นะครับ มาเพื่อยืนยันว่าธนบัตรที่ครูโด่งประกาศรับซื้อครูโด่งก็รับซื้อนะครับ ตอนนี้ยังตามหาธนบัตรที่เป็นแบงค์ห้าร้อยแบงค์ร้อยต่างๆอยู่ ถ้าเกิดมีแบบนี้ครูโด่งก็รับซื้อนะครับสำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขสวัสดีขอบคุณครับ
เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ
I know you feel this movement right here. You just be vibing, reaching, reaching for something within you. I know you feel this movement right here. You just be vibing, reaching, reaching for something within you.